หากเปรียบห้องเรียนคือสนามรบ แผนการสอนก็คือคู่มือรบ ที่จะช่วยเป็นเข็มทิศนำทางให้คุณครูใช้ในการบริหารจัดการห้องเรียนได้อย่างมีความหมายมากขึ้นนั่นเองค่ะ การเขียนแผนการสอนที่ดีนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเยอะหรือความหนาของหน้ากระดาษเลยค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับหลักคิดเป้าหมายและองค์ประกอบสำคัญในการเขียนแผนการสอนว่าครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับคุณครูโอนะคะ ถึงวิธีการเขียนแผนว่าเอ๊ะแผนของคุณครูโอนะคะ จะมีหลักการหรือว่าองค์ประกอบสำคัญอะไรบ้างค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องแผนการจัดการเรียนการสอนเนาะองค์ประกอบที่สำคัญมากๆที่คงจะหนีไม่พ้นเลยนะครับก็คือ A S แล้วก็ตัว K ตัว A เนี่ยก็คือ attribute ลักษณะคุณลักษณะหรือเจตคตินะครับตัว S ก็คือ skill ก็คือทักษะเนาะและก็อีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัว K ก็คือ knowledge นะครับก็คือความรู้นั่นเองครับทั้งสามส่วนเนี่ยควรจะผูกโยงให้เกี่ยวข้องกันเนาะเพื่อให้ง่ายต่อความเข้าใจนะครับผมขอยกตัวอย่างหนึ่งกิจกรรมในชั้นเรียนนะครับกิจกรรมนี้เป็นของชั้นเรียนป ห้า ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ เป็นเรื่องของโครงสร้างของสิ่งมีชีวิตและก็สิ่งแวดล้อมเรื่องนี้ผมก็ให้เด็กๆเป็นสถานการณ์จำลองโดยให้ใช้อูฐแต่เปลี่ยนสถานที่อยู่ของอูฐเนี่ยไปอยู่ในท้องทะเลแทนที่จะอยู่ในทะเลทราย จากกิจกรรมหรือว่าสถานการณ์ตัวนี้เราลองมาสังเคราะห์ร่วมกันเนาะคิดไปพร้อมๆกันอันดับแรกเนี่ยในแผนอะเด็กจะต้องมีตัว K หรือว่า knowledge เนี่ย ของเขาอะเกี่ยวกับโครงสร้างของอูฐว่าอูฐเนี่ยอยู่ในทะเลทรายดำรงชีวิตอยู่ในทะเลทรายเนี่ยอยู่ได้อย่างไรเราก็จะเห็นว่าเอออูฐเนี่ยมันมีปากที่หนานะสามารถกินกระบองเพชรได้ขนตาที่ยาวนะเพื่อที่จะป้องกันทรายที่พัดเข้าตาของเขามีโหนกที่หลังเพื่อให้เก็บน้ำได้อันนี้คือ knowledge เด็กต้องรู้เพื่อใช้แก้ปัญหาสถานการณ์นี้นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับเด็กจะต้องมีตัว S skill skill ในที่นี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการโต้แย้งในเชิงวิทยาศาสตร์เด็กจะโต้แย้งต้องโต้แย้งกันด้วยหลักฐาน ดังนั้นความรู้อย่างเดียวยังไม่พอแก้ปัญหานี้ต้องใช้ skill ทักษะโต้แย้งร่วมกับเพื่อนว่าจะเอาโครงสร้างไหนของอูฐเนี่ยหายไป และก็สุดท้ายนะครับตัว attribute ที่ผมแทรกเข้าไปในแผนเนี่ยก็คือความพยายามในการแก้ปัญหาในสถานการณ์ใหม่ เวลาเด็กเจอสถานการณ์ใหม่เอาอูฐลงไปอยู่ในทะเลท้องทะเลเนาะเด็กก็จะต้องสามารถที่จะพยายามค้นหาความรู้ว่าสัตว์ในท้องทะเลนะมีโครงสร้างยังไงเพื่อจะมาปรับ การใช้ชีวิตของอูฐในท้องทะเลแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่านักเรียนของเราเนี่ยมีทั้ง knowledge แล้วก็มีทั้ง skill แล้วก็มีทั้ง attribute ใช้ร่วมกันในการแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆแบบนี้ก็จะเป็นการเขียนแผนการสอนที่สะท้อนหลักสูตรฐานสมรรถนะนั่นเองครับ สิ่งที่สำคัญในการทำแผนเนาะคร่าวๆนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องเหลือบมองหลักสูตร เหลือบมองมาตรฐาน เหลือบมองตัวชี้วัดก่อนนะครับ ว่าเขาต้องการให้เด็กเกิดอะไรขึ้น ซึ่งจะนำมาสู่การสร้างตัว A ตัว S และก็ตัว K ที่กล่าวไว้ทั้ง attribute skill และก็ knowledge นั่นเองครับ เมื่อเราได้สิ่งเหล่านี้ที่ชัดเจนแล้วนะครับ เราก็จะนำเข้าไปสู่ขั้นตอนของการออกแบบแผนการสอน ให้นักเรียนเกิดทั้งตัว A ตัว S และก็ตัว K นั่นเอง แล้วก็ท้ายสุดนะครับสำคัญมากหายไปไม่ได้เลยก็คือการวัดผลนั่นเองนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเด็กอ่ะเกิด เอ เอส เค แล้ว นี่คือหัวใจสำคัญของการออกแบบแผนการสอนให้สอดคล้องกัน และที่สำคัญนะครับ การออกแบบแผนการสอนที่มีประสิทธิภาพเนี่ยคุณครูควรจะรู้เรื่องของ ที แพ็ค ด้วย ทั้งเนื้อหากระบวนการสอนและก็วิธีการที่นำมาใช้ออกแบบการสอน ทั้งนั้นในช่วงของการเรียนออนไลน์ หรือว่าช่วงนี้ที่เป็นโควิดแล้วนะครับ สิ่งต่างๆที่ครูควรจะรู้และบูรณาการเข้าไปในการออกแบบแผนการสอนของเขาเนี่ยควรจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีด้วยครับ ในบทถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูตัวอย่างการออกแบบการเรียนรู้เนาะที่ใช้แผนเหล่านี้ เข้าสู่การสอนในลักษณะของ Active Learning ซึ่งการสอนแบบ Active Learning เนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นหลักการสอนที่ทรงพลัง แปด ตัวชี้วัด เดี๋ยวเราลองไปดูในบทถัดไปครับ